سبحانك.
ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิมตอน กินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติ ความเมตตา ความปราณี และความจำเริญจากพระผู้เป็นเจ้า จงประสบกับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชมคะ ทุกครั้งที่เรารับประทานอาหารต้องเลือกอาหารที่มีคุณค่าด้านโภชนาการ แถมตามมาด้วยความสะอาดและความปลอดภัย เพราะว่ากว่าที่อาหารจะมาถึงมือเราเนี่ยค่ะ ต้องผ่านขั้นตอนหลายขั้นตอน โดยเริ่มจากการเลือกวัตถุดิบ การผลิต แล้วก็การดูแลรักษาอาหารก่อนที่จะมาถึงมือเรา กระบวนการทั้งหมดนี้ต้องได้รับการดูแลแล้วก็พิถีพิถันอย่างดี เพราะยังคงต้องมีความเสี่ยงทุกขั้นตอนก่อนที่จะมาถึงมือเรา สารคดีวันนี้เป็นเรื่องอะไรนะคะท่านผู้ชม ขอเชิญติดตามชมค่ะ
และพวกเจ้าจงบริโภคสิ่งอนุมัติที่ดีๆ จากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้า และพึงยำเกรงอัลลอฮ์ ผู้ซึ่งพวกเจ้าศรัทธาต่อพระองค์เถิด
بدأنا بسم الله
สัดส่วนอาหารที่เหมาะสมกับวัย
وبالصلاة الله على رسول الله.
เรื่องการรับประทานอาหารให้ถูกต้องตามหลักโภชนาการก็คงจะเหมือนกับที่เราคุยกันในสมัยก่อนว่า ควรรับประทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ ปัจจุบันอาจมีรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างเช่น สัดส่วนของอาหาร 5 หมู่ แต่ไม่ได้หมายถึงการรับประทานอาหารแต่ละหมู่เท่าๆกันหมด กลุ่มที่เป็นอาหารหลักคือกลุ่มข้าวที่เป็นธัญพืช ผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้อง ข้าวเหนียว ก๋วยเตี๋ยว บะหมี่ ส่วนปริมาณที่เพิ่มขึ้นมาก็คือผักและผลไม้ ซึ่งจะได้ประโยชน์ทั้งใยอาหารและแร่ธาตุต่างๆ ส่วนปริมาณที่จะต้องจำกัดรับประทานปริมาณที่พอสมควรก็คือ พวกเนื้อสัตว์ต่างๆ โดยเฉพาะเนื้อแดง น้ำมัน การกระจายอาหารในแต่ละมื้อก็ควรจะให้ครบถ้วนทั้ง3มื้อ ระดับของพลังงานแตกต่างกันตามเพศ วัย และกิจกรรมพลังงาน พลังงาน 1,600 กิโลแคลอรี่สำหรับเด็ก หญิงวัยทำงานและผู้สูงอายุ ส่วนพลังงาน 2,000 กิโลแคลอรี่สำหรับวัยรุ่น ชายวัยทำงาน และพลังงาน 2,400 กิโลแคลอรี่สำหรับผู้ที่ใช้พลังงานมาก เช่น นักกีฬา เกษตรกร กรรมกร ต่อจากนั้นก็มาดูว่าจะกินอย่างไรให้สมดุล ปริมาณพอดี ซึ่งต้องดูจากปริมาณอาหารในแต่ละกลุ่ม จริงๆแล้วหลักการกำหนดน้ำหนักตัวให้เป็นปกติ ไม่สามารถบอกได้ว่าการรับประทานข้าว1จานแล้วน้ำหนักตัวจะเท่ากัน กระบวนการเผาผลาญการใช้ชีวิตประจำวันในแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็คงจะต้องให้แต่ละบุคคลเปรียบเทียบ ถ้าหากคิดว่าน้ำหนักตัวในคนเราอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้และได้มาตรฐาน ก็ควรรับประทานอาหารให้น้ำหนักตัวได้มาตรฐาน ถ้าหากน้ำหนักน้อยเกินไปก็ควรเพิ่มปริมาณของอาหารขึ้น แต่ถ้าน้ำหนักมากเกินไปก็คงต้องลดปริมาณจากที่เคยรับประทานอาหารอยู่ การรับประทานกลุ่มข้าวและแป้งควรได้รับวันละ 8-12 ทัพพี อย่าเพิ่งดีใจว่ารับประทานเท่าไหร่ก็ได้ ความจริงก็คือต้องรับประทานให้พอเหมาะกับความต้องการพลังงานของตัวเอง ถ้าเป็นหญิงวัยทำงาน วัยทองหรือสูงอายุให้รับประทานวันละ 8 ทัพพี ชายวัยทำงานวันละ 10 ทัพพี และถ้าใช้พลังงานมากก็สามารถรับประทานได้ถึง 12 ทัพพี อาหารกลุ่มนี้รวมถึงข้าว ก๋วยเตี๋ยว บะหมี่ ขนมจีน ขนมปังและขนมทั้งหลายที่มีแป้งเป็นส่วนประกอบเช่น ขนมเค้ก ซาลาเปา บัวลอย สลิ่ม อะไรที่เป็นแป้งนับรวมอยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมด ในส่วนของผักเป็นแหล่งใยอาหารที่ผู้ใหญ่ควรรับประทานวันละ 6 ทัพพี ส่วนเด็กๆให้รับประทานเพียงวันละ 4 ทัพพี เมนูอาหารจานผักหาทานไม่ยาก ไม่ว่าจะเป็นแกงส้ม แกงเลียง แกงป่า หรืออาหารจานเดียวอย่างเช่นขนมจีนน้ำพริก ขนมจีนน้ำยาหรือข้าวยำ ในหนึ่งมื้อได้ผัก2ทัพพีไม่ยากนัก สิ่งสำคัญคืออย่าลืมหมุนเวียนชนิดของผัก จะได้ปลอดภัยจากยาฆ่าแมลง และได้สารอาหารตามที่ต้องการ ควรรับประทานผลไม้หลังอาหารทุกมื้อ และระหว่างมื้อเมื่อหิว รวมๆแล้วควรได้ผลไม้วันละ 3-5 ส่วน แต่ละ1ส่วนของผลไม้ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น กล้วยน้ำว้า1ผล ส้มเขียวหวาน1ผลใหญ่ ฝรั่งครึ่งผล เงาะ4ผล ถ้าเป็นผลไม้ใหญ่เช่นมะละกอ สับปะรด แตงโม ก็จะรับประทานประมาณ 6-8 คำ เท่ากับ1ส่วน ปริมาณผลไม้มากน้อยขึ้นอยู่กับความต้องการพลังงาน อาหารกลุ่มผักและผลไม้ อาจทดแทนกันได้บ้าง วันไหนกับข้าวไม่ค่อยมีผักก็เพิ่มผลไม้ รวมๆแล้วทั้งวัน ควรได้ผักและผลไม้รวมกันไม่น้อยกว่าครึ่งกิโลกรัม จึงจะได้ใยอาหารเพียงพอ ควรเลือกรับประทานเนื้อสัตว์เล็กอย่างเช่นปลาไก่ เพราะไขมันต่ำ ผลิตภัณฑ์ถั่วเหลืองเช่นเต้าหู้ชนิดต่างๆ เป็นทางเลือกของผู้รักสุขภาพ เด็กๆควรดื่มนมจืดวันละ 2-3 แก้ว ส่วนผู้ใหญ่ควรดื่มวันละ 1-2 แก้ว สำหรับผู้ที่ไม่ดื่มนมวัวด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม สามารถดื่มนมถั่วเหลืองได้เพราะให้โปรตีนปริมาณใกล้เคียงกัน แต่ควรเพิ่มการบริโภคปลาเล็กปลาน้อยและผักใบเขียวเข้ม เพื่อได้รับแร่ธาตุแคลเซียมให้เพียงพอ รายงานจากอบูดาวูดในหนังสือสุนันอบีดาวูดจากหะดีษวะชีบินฮัรจากพ่อของเขาจากปู่ของเขารอฎิยัลลอฮุอันฮุมกล่าวว่า บรรดาซอฮาบะห์ของท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า โอ้ท่านศาสนทูตมูฮัมหมัด แท้จริงเราได้รับประทานอาหารแต่เราไม่รู้สึกอิ่ม ท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดได้กล่าวว่า พวกท่านได้แยกกันรับประทาน ต่างคนต่างรับประทานกันนั้นหรือ บรรดาซอฮาบะห์ของท่านตอบว่าใช่ครับ ท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดได้กล่าวว่า จงร่วมวงกันรับประทานอาหารเถิด และจงกล่าวนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และพระองค์จะประทานความจำเริญแก่พวกท่านจากอาหารนั้น
ท่านผู้ชมคะหากเราวางแผนในการเลือกรับประทานอาหาร และมีความรู้อย่างถ่องแท้ในเรื่องนั้นๆนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยจากอันตรายต่างๆที่มากับอาหาร เวลาในช่วงกินดีมีคุณค่าวันนี้หมดลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วไปพบกับช่วงของครัวฮาลาลค่ะ
سبحانك.